เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดูกับเซอร์เบตวันนี้
อยู่กับช่องเชอร์เบตฟันนี่ วันนี้พวกเราจะมากิน
เราจะมากิน บะหมี่รามกับ
เดอะราเมง
ราเมงกับบะหมี่รามแล้วก็
แมมแมมนะคะ อะไรนะ รามายอง
เอามายองนี่นะคะ
วันนี้เราจะมากินยามายองนะคะ
แล้ววันนี้น้องจะกิน เหมือนเดิมเลยแต่วันนี้มันจะไม่กินต๊อก แต่เอาเล็ตจะกินมาม่านะคะ
ไม่แม่อูดูแล้วว่ามันไม่คุ้มแล้วก็แม่อูไม่แน่ใจว่าใช่อันนี้หรือเปล่า
แค่นี้หนูจำได้
แต่ว่าราคามัน189ถ้ากินต๊อกก็คือ169
ได้
เอาต๊อกดีกว่า
โอเคต๊อกก็ต๊อกอะ
โอเคไหมเฌอเบ็ท
โอเคตาพี่เบ็ดเอาไข่นกกระทามาให้หนูด้วยนะ
เรียกพี่เขามาได้เลยเรียกพี่เขามา เอาอันนี้ค่ะหนึ่งค่ะ ค่ะต๊อกบกกีค่ะ แล้วก็ ของเฌอเบ็ท
บะหมี่ดำค่ะ อันนี้มันมีพริกอันนี้
แต่นี่
เดี๋ยวนะ
มันมีพริก
อันนี้
ต้นอันนี้
อ๋ออันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
เก่ง
จำได้ด้วย
เก่งจังอ่ะ
เอาสองอย่างค่ะแล้วก็น้ำเปล่าน้ำแข็งสองแก้วค่ะ ค่ะ
ในระหว่างรอ
เรามาทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่าโอเคค่ะ
ตอนนี้ขนมจะมาสิ่งเลยนะคะ
จานโปรดของน้องเฌอเบ็ทนะคะ
อัปโปโคโนเชเบะค่ะ
ที่เฌอเบ็ทจะกินก่อนก็คือ
มังมีลำ
ไม่ใช่เลยต้องกินไข่ต้มค่ะ
ขอลองกินบะหมี่ได้ไหม
ไม่เอาไม่แย่งของน้องมันน้อยลูก
ได้
ออมเล็ตก็กินของหนูไปไม่เอาค่ะ
พี่ไม่ได้ให้หนูกินไข่นกกระทาเลย
ได้น้องอยากให้ลูกน้องไม่ให้น้องกินไข่นกกระทาเลย
แล้วออมเล็ตกินไข่นกกระทาได้ไหม
ไม่ได้
น่ะเห็นไหมมันน้อยลูกเดี๋ยวเรากินของเราดีกว่าเดี๋ยวมันอ้วนเข้าใจไหม เรามาดูนะคะน้องเฌอเบ็ทจะกินหมดไหมแต่แม่อูก็จะแอบช่วยเขานิดๆนะคะ
ทำไมอ่ะไม่เอา
ขอกินหน่อยไม่ได้หรอ ของออมเล็ตยังไม่มาใช่ไหม
ขอเส้นหนึ่ง ได้ไหมเส้นเดียว
เดี๋ยวมาแล้วลูกใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวของออมเล็ตยังแซ่บเลยค่ะ
ลองดมกลิ่นน้องดิ
หอมไหมหอมไหม
อยากกินอ่ะ
ทีหลังสั่งเหมือนน้องไหมอ่ะ
ไม่ได้นะ แต่ไม่กินข้าวโพด
ค่ะแล้วของออมเล็ตมาแล้ว
ข้าวโพดเอามาให้หนูเลย
นี่
โหผัก
กินทุกอาทิตย์เลยเอาวางไว้ไงเนี่ย เดี๋ยวแม่อุ๊บกินเอง
เดี๋ยวให้รอ
น้องให้ไปกินนั่งก่อนลูก
ไอ้ตอนเราไปเอาส้มมาให้เลย
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอามาให้ออมเล็ตเดินไปขอส้มให้น้องหน่อยได้ไหมลูก
หน้าพี่เขาให้อยู่
หนูขอให้แล้ว
เอาเหรอ เป็นอะไรลูกมันร้อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ้ย เป่าเชเบตเป่า เดี๋ยวหายใจไม่ออกนะลูก
โอ้
ปล่อยได้นะ
ยตักไม่ได
เดี๋ยวมาม่าตักให้ลูกเฌอเบ็ทออมเล็ตเดี๋ยวมาม่าตักให้ลูก
้ แล้ว
วุ่นวายนะคะ พ่อเอ็มไปไหนคะ
เจ้านุช พ่อเอไปเชียงรายค่ะ
อ๋อ
พี่เขาแล้วไม่ยอมพูดมาให้
ก็บอกแล้วลูกต้องไปขอเขา เดินไปขอเขาไปลูกไป
พี่ก็ขอให้หน่อย
น้องเฌอเบ็ทนั่นแหละเดินไปลูก นะไม่ต้องเอานะ
ผมไม่ขอแล้วไง
ขออีกรอบนึง ไป นี่แมวขโมยหมูน้องเฌอเบ็ทกินนะ
นะ
ออมเล็ตใช้ส้อมสิลูก ใช้ส้อมดีกว่า
หัวจีปลา
ไม่มีซ้ำ ไม่มี
ช้อน ใช้ช้อนก็ได้ลูก เพื่อนน้องด้วยก่อนพี่ด้วยลูก
ทุกคนมาดูชีสออมเล็ตกัน
อร่อยไหม
นี่ไข่ลูกค้าของใครอ่ะ ใครอ่ะมันเป็นของใครอ่ะ
เฌอเบ็ท เดี๋ยวมันตกนะลูก มีหลายลูกใช่ไหมเดี๋ยวแม่อุตักให้ลูกหนูกินกันเลยลูก
อย่าเพิ่ง เฉลยว่าชิ้นนี้มีชีสไหม เอาจริงดิเอาจริงนะให้พูดดีๆนะ ลองตักดู
มีชีสไหม ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีว่างเปล่า ไม่มีค่ะ
ลองชิ้นนี้
ลองอีกชิ้นหนึ่งเฌอเบ็ท
อันนี้มีไหม
แม่ว่าอันนี้มี
เฌอเบ็ทจะว่าไม่มีแม่
มีสองคนเลย ไม่มี
มี
โอ้แต่วันนี้ทำไมชีสน้อยจังเลยอ่ะ
เอาเขาดูหน่อย เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย นี่ชีสมันมีหลายอัน
ลองให้น้องชิมดิ
ที่ชีสอ่ะ อันนี้จะไปแก้หนึ่งค่ะ ไม่ได้อมไปแล้ว
เป็น แต่ไม่ให้เผ็ดเลยนะ
นั้น
แล้วเราชอบเผ็ด
น้องชอบเผ็ดชอบเผ็ดอ่ะ
แต่ไปกินหมดแล้วนะ
เอาไหมเฌอเบ็ทเอาไหม
แป๊บนึงพี่เอาอันใหม่ก่อน อ่ะ
อ่ะ
ลูกกัดไปแล้วนะพี่กัดไปแล้วนะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ด นี่ชิ้นเนี้ยลองดูดิเพราะว่าชิ้นเนี้ยมันหนักมากเลย
อันนี้มี เพราะว่าออมเล็ตบอกว่าหนัก
เยอะเลยด้วย
มีไหม โอ้อันนี้ชีสเต็มเลยอ่ะ
ไหนนะคุณหนักเขาหนึ่ง
ลองให้น้องกินคำหนึ่งกัดครึ่งเดียวลูกเฌอเบ็ทกินนิดเดียว นิดเดียวนะอย่ากินของเขาหมด
เผ็ด
อร่อยไหมเฌอเบ็ทเผ็ดแน่เลยอ่ะ
อร่อยดิ แม่อ้วมจะเอาจำๆเลยนะดู
โอเค อร่อยไหม
หวานเชียว
ขนาดนั้นเลย <laughs> เป็นไงอิ่มไหมคะ
อร่อยอ่ะ
เฌอเบ็ทอิ่มไหมลูก
ชิ้นนี้มีมาม่า
เฌอเบ็ทกินหมดเลยอะดู
เรามีชิ้นนี้นะ
ไม่มีค่ะ
นี่
ว้าว
น้ำหมดพอดี
น้ำหมดเหมือนกันค่ะน้ำได้คนละนิดเดียวค่ะ เหลือของพี่ออมเล็ตขอพี่ออมเล็ตได้ไหม พี่ออมเล็ตให้ไหม ไม่ให้
หนูกินต่อ
ให้ออมเล็ตกินต่อไปนะคะแม่อุ๊บปิดคลิปดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็พามากินอาหารเกาหลีนะคะที่บ้านเราชอบกินเป็นประจำก็คือที่บิบิมบับนะคะทุกคนพูดอะไรอ่ะออมเล็ตจำไม่ได้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะบ๊ายบาย
โอเคบายค่ะ
พี่เบ็ด
ไม่เอาพี่ออมเล็ตไม่กินหรอกลูกออมเล็ตจะกินหรอ เดี๋ยวหกอ่ะ แบ่งกันกินแบ่งจนแบบนาทีสุดท้ายจริงๆ
มา
ไม่เอาแล้วไม่แย่งพี่แล้วลูกเช็ดปากให้เรียบร้อยค่ะบ๊ายบายค่ะ